วันนี้พามาดูปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่า Rip Current หรือว่าคลื่นรูปเห็ดนะครับ Rip Current เกิดจากความสูงต่ำไม่เท่ากันของแนวชายหาดที่เกิดจากการปรับสมดุลตามธรรมชาตินะครับ ตัวการก็คือคลื่น มันเข้ามากระทบฝั่งเนี่ย มันจะแตกตัวเป็นฟองนะครับ เป็นฟองขาวๆแบบนี้นะครับ อ่ะ สังเกตนะครับ สองด้านคือแตกตัวเป็นฟองขาวแต่มีตรงกลางตรงนั้นนะครับ ที่มันคลื่นที่มันขาดหายไปนะครับ ลักษณะของคลื่นที่มันขาดไม่แตกตัวเป็นฟอง ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ เพราะบริเวณนั้นคือ Rip Current หรือว่าคลื่นรูปเห็ดนะครับ กระแสน้ำจะไหลย้อนกลับลงทะเลจะดึงเรานะครับ ดึงคนที่ว่ายน้ำเล่นน้ำอยู่ลงทะเลนะครับ จะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ วิธีการเอาตัวรอดการที่เราอยู่ใน Rip Current ก็คือว่ายขนานกับแนวชายฝั่ง ห้ามว่ายเข้าฝั่งโดยเด็ดขาดนะครับ ว่ายไปหาบริเวณที่คลื่นมันแตกฟองนะครับ แล้วคลื่นจะพาเราเข้าฝั่งนะครับอ่ะว่ายมาหาคลื่นที่แตกฟองแบบนี้นะครับสีขาวๆแต่บริเวณที่คลื่นมันขาดนะครับ ห้ามเข้าไปใกล้นะครับ